สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะจงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนเกิดวันเสาร์ทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เจ็ดไม้เท้า เจอ Devil หกไม้เท้า เจอ Hermit โอ้โห พลังงาน เจอ Tower ตาขยาย The Tower โอเค กดกระดิ่ง ให้กำลังใจคนเกิดวันเสาร์ คุณต่อสู้กับบางอย่างมาอย่างยาวนานแล้วก็อย่างต่อเนื่องค่ะ ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่นั่นคือรสชาติของชีวิตใช่ไหมคะ คุณตื่นรู้จากสิ่งเนี้ย ถามว่ายังมีแวบๆมาไหม มีมาแบบแป๊บๆ ตามความคิดแบบ เอาอีกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ได้ไปโทษตัวเองนะคะ คุณบอกเออไม่เป็นไรเอาใหม่ ถ้าฉันยังแบบแวบๆอยู่แสดงว่า มันมาแวบๆ แต่ต้องถามก่อนว่าคุณพูดกับตัวเองยังไง ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่ มันจะดีขึ้นนะ เปลี่ยนใหม่ เริ่มใหม่ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะ นั่นคือคุณเมตตากับตัวเองใช่ไหมคะ แล้วคุณจะมีแรงไปต่อ รวมถึงจิตวิญญาณของคุณด้วยว่าเออ เธอใจดีกับฉันขึ้นเยอะเลยนะ เธอปล่อยวางบางอย่างได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ รวมถึงชนะ เอาชนะตัวเองอะหรือเปลี่ยนจากความคิดลบตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นประสบการณ์หรือเป็นอาจารย์ได้ทันทีอะซึ่งเป็นพลังงานที่เก่งมากๆที่ตารู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะทำได้นะคะ แต่คนเกิดวันเสาร์ที่มาดูเนี่ยทำได้ เก่งมาก แล้วเรามาดูกันซิในเดือนมิถุนายน จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณคะ 5ไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย เด็กถือถ้วย สองดาบ มีแต่ไพ่ถ้วย สองเหรียญ 9ดาบ ขยาย9ดาบ The Empress Strength 9ไม้เท้า โอเค ในเดือนมิถุนายนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะต้องทะเลาะกับตัวเองบ่อยๆ หรือหนึ่งก็คืออาจจะมีประชุมบ่อย ทำให้คุณรู้สึกเบื่อในเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งถ้าไม่ใช่ก็คือว่าอาจจะมีคนที่อยู่ข้างๆคุณอะ ชอบมาทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่เสมอๆเลย แต่คุณนิ่งมาก ตาบอกเลยในเดือนหน้า คุณจะไม่ไปสนใจคนเหล่านี้ เห็นต่างบ้างละ มากล่าวหาคุณในเรื่องต่างๆบ้างละ รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม รู้สึกว่าคุณแตกต่าง ไม่เข้าพวกอย่างเงี้ยทุกคน คุณจะเฉย แล้วก็โฟกัสกับการไปข้างหน้า จะได้เรียนรู้บางอย่าง การเริ่มต้นบางอย่างเกี่ยวกับตรงเนี้ยที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะสามารถเพิ่มความชัดเจนด้วยตัวของคุณเอง อาจจะไปเจอกับข้อความบางอย่างในโซเชียลมีเดีย หรือ พลังงานของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันติดกับ หรือมันไม่โฟลเลยอะ เนี่ย ฉันทำดีแล้วหรือยังนะ ฉันยังนอนไม่หลับเลย ในเดือนหน้าบางคนอาจจะมีอาการนอนไม่หลับบ้าง เพราะไปคิดถึงเรื่องที่เป็นอนาคตก็ได้ค่ะ หรือแบบ ตอนที่เรานอนอะนะคะ ตาจะบอกทุกคนเสมอว่าไม่ควรจะเล่นมือถือสัก1ชั่วโมงใช่ไหม อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีค่ะ หรือไม่ควรดูหนังตื่นเต้นตื่นเต้น มันจะทำให้คุณแบบ นอนไม่หลับด้วย รวมถึงถ้าไม่มีแบบนั้นนะ ที่ตาบอกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ก็อาจจะลองในการพูดสิ่งดีๆ หรือนึกภาพดีๆ จนคุณหลับไปอะค่ะ ลองดูก็ได้ คุณจะหลับสนิทได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ ไม่ตื่นกลางดึกบ่อยนะคะ จริงๆอะให้ขอบคุณก็ได้นะคะ ตาก็เป็นเช่นเดียวกันนอนไม่หลับ แล้วก็เลย ตอนนี้ใช้วิธีการแบบ ไม่เป็นไรนะเอาใหม่ <laughs> ตบที่อกตัวเองอะไม่เป็นไรนะเอาใหม่เริ่มใหม่ เรามานอนกันเถอะ ขออนุญาตตัวเองทุกคนให้ได้นอนหลับนะ แล้วก็กำหนดลมหายใจก็หลับไป อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่คุณจะแบบว่าผ่านมันไปได้ด้วยดี เพราะว่าตาขยายแล้วคือ การที่คุณนอนไม่หลับในครั้งนี้จะทำให้คุณน่ะ หันมาตื่นรู้บางอย่างด้วยนะคะ เป็น The Hermit ความอุดมสมบูรณ์บางอย่าง ที่คุณเข้มแข็งมาตลอด ที่คุณไม่ได้แบบไปสนใจอะ สิ่งที่คุณไม่สนใจเสมอๆอะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีอะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนหน้านะคะ รวมถึง สิ่งที่คุณรอคอย การที่แบบจากทำให้ครอบครัวมีความสุขนะ เนี่ย อยากจะแบบพบเจอความสามารถบางอย่างเนี่ย รักครอบครัว คุณจะเอาแรงผลักดันตรงนั้นแหละ มาไปต่อ กับสิ่งที่เจอในเดือนมิถุนายน ตารู้สึกว่าข่าวดีเรื่องเงินบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่ามันจะได้ไม่ได้อะ มันจะชัดเจนมากขึ้น การเงินในเดือนหน้ารู้สึกว่าจะโฟมากๆนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้ว ก็คือคำว่าเดือดร้อนเรื่องเงินน่ะ จริงๆเราอาจจะไม่ได้มองตัวเองว่าเราเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนนะคะ แต่เราแค่อยากได้ให้มันแบบ มีเงินที่เยอะขึ้นน่ะ จนทำให้เราละเลยการขอบคุณเงินที่เรามีอยู่แล้วอะนะคะ อย่างที่ตาบอกก็คือว่าถ้าคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วอะ จักรวาลจะเล็งเห็นว่าคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งที่มันมากกว่านี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นลองมาขอบคุณเงินกันนะคะ แล้วก็อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาน่ะ มันไม่มีค่า มันมีค่าเสมอ รวมถึงตัวของคุณเองด้วย คุณมีค่ามากเกินกว่าจะให้ใครมาประเมินนะคะ มีดีมากกว่าคุณคิดและคนอื่นคิดอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่สุขี อยากบอกคุณว่าอะไรคะ รอคอยเห็นไหม บางอย่างที่รอคอย เนี่ย ความมั่นใจกลับมา ความชัดเจนกลับมา พูดไม่ออก สิ่งที่คุณรู้สึกว่า พูดไม่ออกอาจจะเป็นแบบว่างี้ค่ะ คุณจะสงวนคำพูดบางอย่าง สิ่งที่พูดออกมาแล้วไม่ได้ดีอ่ะ นั่นแหละ คุณจะไม่พูดมัน แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่พูดออกมาแล้วจะทำให้ชีวิตมั่นคง มีเงินเยอะขึ้น ฉันมีเงินเยอะขึ้นได้ อย่างเงี้ย คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะคะ ไปทำบุญแน่นอนเดือนหน้า เปิดใจยอมรับสิ่งต่างๆมากขึ้นในเดือนหน้ารวมถึง เป็นช่วงเวลาสำคัญบางอย่างนะเนี่ย ได้สำรับคือสุขใจ เรื่องเงินมั่นคงนะคะ เดือนหน้า บางคนเจอตัวเองด้วย บางคนมีเสน่ห์มากๆในเดือนหน้า คุณจะเปิดใจยอมรับบางอย่างว่า ความสุขมัน หาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ก็มีความสุขแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดอกไม้จะผลิบานในหัวใจของคุณเมื่อคุณมองเห็นว่าคุณมีดีอะไร ความสุขในชีวิตในแต่ละวันมีอะไรบ้าง จงมองหาความสุข แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอะ แต่มันจะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีอิสรภาพมากขึ้นนะคะ สำหรับนี้ล่ะ Distant Thunder คุณจะได้ชำระล้างบางอย่าง ชำระล้างบางอย่างที่มันสกปรกออกจากใจคุณ การต่ออายุ การเกิดใหม่อยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ ท้องฟ้า ว้าว คุณจะถูกรายล้อมไปด้วยความรักในเดือนหน้า นั่นคือการรักตัวเองเลยอันดับแรก แล้วความรักจะนำทางคุณ ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะ จงก้าวต่อไปอย่างกล้าหาญและไม่กลัว จงอย่ายอมแพ้ สุดยอด แล้วไพ่แนะนำค่ะ คนเกิดวันเสาร์ ปรับมุมมองบางอย่างใหม่ เธอเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว อย่าเสียเวลากับบางเรื่องเลย เดี๋ยวนี้ เข้มแข็งเข้าไว้นะ เราอยู่ข้างๆคุณเสมอ ขนลุกอะ ไม่มีอะไรต้องกังวล ไปต่อไม่รอแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ บางอย่างบางสิ่งมันอาจจะต้องปรับมุมมองหรือว่า บางอย่างอะค่ะ แค่บางอย่างเท่านั้นแหละ แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ตารู้สึกว่าบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเคยแย่มาก่อน คุณจะเยียวยา แล้วก็ลุกขึ้นมา ฮึบขึ้นมาใหม่ได้ในเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในทุกๆเวลาเลยค่ะ เวลามันเปลี่ยนแปลงไปในทุกวัน มันเหมือนกับว่า ถ้าณวันเนี้ยเราอยากจะทำอะไรอะ เวลาตอนเนี้ย มันจะผ่านไปแล้ว เรื่อยๆ ถ้าเราไม่คิดที่จะทำมัน เราจะเสียดายเวลาต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไปก่อน ผลลัพธ์จะเป็นยังไงช่างมันอะในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิดบวก การทำงาน หรือการทำอื่นๆน่ะ ได้หมดเลยค่ะ แค่คุณรู้สึกว่าได้ใช้เวลาณช่วงเวลานั้นน่ะ ได้คุ้มค่าแล้วอะ คุณจะไม่รู้สึกเสียใจอีกเลย ตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในเดือนมิถุนายนนะคะ รักเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ